นี่เป็นห้องวัดไหนก็ลุง
วัดใหญ่ครับ
วัดใหญ่
จีนทั้งนั้น
จีนมาจากพุ่นกะ มาจากไงอย่างก็ ต้นผึ้งก็ข้ามมาแอวไทย ไทยก็ข้ามไปแอวต้นผึ้งสวัสดีทุกคนวันนี้ Sook Sj คันทีสุขของเรา กำลังจะเดินทางออกจากเชียงของไปเชียงแสนเราข้ามไปลาวละ เราเปลี่ยนแผนไปเที่ยววัด พระธาตุดอยแก้ว ของพระครูบาบุญชุ่มนะลุงเนาะ อันนี้เส้นทางนี่ อันนี้มันไปได้กี่เส้นทางเจ้าลุง
สองเส้นทาง
สองเส้นทางนี่เขาใจเส้นทางอย่างเจ้า
เราจะเลียบน้ำโขงครับ
เลียบน้ำโขง
เราไม่ขึ้นข้างบน
ข้างบนนี่เขาเรียกว่า ไปผ่านเส้นดอยบ้านดอยกิ่วกาญนี่เนาะ
ใช่แล้ว
แต่นี่เขาจะเลาะน้ำโขงไป
ออกขวามือ
ไป เตยมาเตยกันเจ้าแอล อันนี้เป็นห้องว่าวัดยังไงพระอะไร สวยมากเลยปราสาท วัดอะไรนี่ลุงสุข เปลี่ยนใจกระทันหัน เปลี่ยนไปเอววัดเนาะข้ามไปฝั่งนู้นเราไม่ได้นอนก็ ไม่รู้จะข้ามไปเที่ยวอะไรเตือนเนาะ ถ้าข้ามไปทาง เที่ยวที่เชียงแสนดีกว่าเนาะเมืองอะไรนะ ต้นผึ้งเนาะ เมืองอย่างก็เชียงแสนอะ
ต้นผึ้ง
เออต้นผึ้ง ถ้าเราทันเนาะค่อยข้ามเนาะ ถ้าไม่ทันเราก็ ดูเวลาอีกทีนึง ไป เก้าไปด้วยกันบ้านหนึ่งเนาะ ไม่ได้มาต้องมีหลายปีเหมือนกันนะเนาะ
หลายปี
ฮะ
หลายปี
หลายปีนะ เออนี่บางบ้านนี่ก็น่าแอลนะนี่
ไป
จากนี้ไปเชียงแสน49แม่สาย86เลียบน้ำโขง เลาะน้ำโขงฝั่งพุทธก็เป็นลาวเหมือนกันปะซุ
ใช่แล้ว
นี่มีร้านกาแฟเจ้า ท่องเที่ยวตามเส้นทางนี้เส้นทางนี้ก็น่าแอลนะนี่ ฝั่งพุทธก็เป็นประเทศลาวเลยถนนนี้ไปก็เป็นแม่น้ำโขง ตลอดตะเข็บชายแดนไทยลาว ด้านอำเภอเชียงของโอ้บนพุทธก็มีพระธาตุนะ โอ้
สร้างใหม่กัน
สวยเหมือนกันนะเนี่ย น้ำโขงแห้งเนาะจังเพน้ำมันก็เป็นแกงเนาะ
นั่นแต่ของที่ ธาตุสร้างใหม่
ที่บนนี้เนาะตรงกับฝั่งลาว ที่นี่น่าจะมีป่าน้ำโขงขายข้างทาง โอ้โห นี่วิวงามขนาด ขับรถเที่ยว ขับเร็วขนาด โอ้เส้นทาง สวยงามเจ้า เชียงของเชียงแสนในเราเส้นนี้เนาะ
เขตสุดเขตตำบลเวียง
ตำบลเวียง
ตำบลริมโขง
โอ้เข้าสู่ตำบลริมโขง อำเภอเจ้าของเหมือนกันมันก็
ใช่
นี่น้ำโขงลัดเร็วเกียวกด อ๋อนี่ฟังพูดมันเป็นไทยหรือเป็นลาว
ไทย
เอาไทยเหรอ อ๋อ มันเป็นแก่งออกมาเหรอ
ตั้งแต่ในลาวไปเนี่ยไทย
อ๋อ เออนั่นนะกะน้ำโขงมันแบ่งขั้นน้ำโขงไง ว้าวสวยงาม
นี่ก็จะไปเท่าไหร่เดี๋ยว รอน้ำโขง
เจ้า
สวยไหม
งามอยู่เจ้า <laughs> งามเจ้าอันนี้วิวงามขนาดเด้อนี่แอวเลาะน้ำโขงเชียงของ ขับรถมา โอ้โหบนดอยจะได้เหมือนกับตึงขึ้นไปกันได้เนาะ
พูดถึง
บ้านห้วยเย็น เชียงแสนตรงไปกิ่วการ เขาไปตั้งกิ่วการนี่ใจมันก็
เอาไปทางบ้านเมืองการ
เอาไปตั้งบ้านเมืองการ
ถ้าเกี่ยวการอยู่
อ๋อกิ่วการนี่คือขึ้นดอย แต่ถ้าเมืองการนี่คือเลาะน้ำโขง อันนี้ถ้าตรงไปก็ขึ้นตั้งไปบนดอยพดเชียงแสนเหมือนกันเนาะเจ้า แต่เราจะ
คนเอาไปพ้นกันที่บ้านเซลนะ
บ้านแซวแต่เราจะไปเส้นทางนี้ เลาะน้ำโขงฝั่งพุ่นกับฝั่งลาว คือแบ่งเข้าใจง่ายๆคือเขตเดนแม่น้ำโขงเนาะคนละฝั่งเนาะ
ของที่ไม่ยาวหรอกนะ
นี่ท่าเรือ ลาวประเทศลาวมาซื้อของ จุดผ่อนปลน อันนี้พ่อ
มีแต่คนลาวทั้งนั้น
มีแต่งาน มาซื้อของไปขายฝั่งปุ่น ฝั่งปุ่นก็เอามาขายฝั่งเพ่
ตาดีมากบ้านการคำนี่ก่อนเลย
นี่ โอ้นี่มีของขายเยอะเลยมีตลาดวันอาทิตย์ คนลาวก็มาแอว ตรงนี้ก็จะเป็นกาดหลวง เป็นกาด
อย่าง
โอ้แคทวอล์กเจ้า <laughs> แต่จะเจ็บขา อันนี้กาด เชียงแสนเนาะกาดเชียงแสนนี่มันจะมีทั้งวันเหรอเนาะ Sook Sj เนาะ
มีทั้งวันครับ
เซเว่นโลตัส
เช้ายันเย็น ยิ่งเย็นยิ่งนัก
คึกคัก เดี๋ยวเราไปแวะ โอ้ อันนี้มีการนัดนี่ วันอาทิตย์ การนัดเชียงแสน อ๋อ มาไหว้พระ มาไหว้พระนี่เราเดี๋ยวก็ไปวัดครูบาบุญชู นี่เป็นห้องวัดอย่างก็ลุง
วัดใหญ่
วัดใหญ่ น้ำมะพร้าวหวานหอมชื่นใจ เอ๊ะ ตอนนั้นเรามาเพิ่นกำลังเพิ่นปิดปรับปรุงเนาะ ปุสุเนาะ ตอนนี้น่าจะแล้วละ จอดที่ร่มๆหน่อยนะจ๊ะ วัดเจดีย์หลวง อันนี้ทางเข้าเนาะ โอ้ จะถ่ายรูปเหรอ ก็มันบอก อ๋อ เปิ้นปิดไว้แต่ไหว้ได้เหมือนก็เจ้า
ได้กะ ไหว้ได้อยู่ ไหว้ได้อยู่ เปิ้นคุมไว้ เมื่อกี้ปูนเข้าบ่ได้
อ๋อ เปิ้นจะบูรณะใหม่เหรอคะ
บูรณะอุโบสถนี่ค่ะ
อ๋อ มาได้เจ้า
ก็รวมไปทำไปเรื่อยๆ แต่อย่างหัวเปิ้นห้าบริจาคอยู่
อ๋อ เปิ้นเจ้า
ห้าบริจาค 200 299 ได้เสื้อหนึ่งตัว
เจ้า
สีทองนี่ เนี่ย รู้ละ สีดำ
อ๋อ เปิ้นต้องรอปิดไง ปิดทองไง เปิ้นก็ต้องทำอย่างนี้ไว้ก่อน
อ๋อ
โอ้ ต้นโพนี่น่าจะหลายร้อยปีแล้วลุงเนาะ ต้นโพเนี่ยเนาะ อันนี้ของไหว้ทำบุญ ดูต้นโพนี่ ใหญ่ขนาด ต้นโพ สงบร่มเย็น นี่เมืองเชียงแสน อันนี้ออกมาทางสามเหลี่ยมทองคำ
ที่ไหนตึกมันกันว่าของลาว
ของลาวหมดเหรอ ตึกฝั่งพุ้นค่ะ ครั้งนี้เรายังบ่ข้ามเตื้อ เพราะว่าเราไม่ได้ไปนอน เรามีธุระ ถ้าเขาบอกว่าถ้าข้ามไปสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย ตี้ต้นผึ้งเนี่ย มันเป็นเมืองแสงสีอะ กลางวันมันจะสงบเงียบ มันจะเริ่มคึกคักคือตอนเย็น มันเป็นเมืองกลางคืน ฉะนั้นต้องไป
ข้ามไปจะไปนอน
ต้องไปนอนกลางคืน มันถึงจะเที่ยวม่วน แต่ว่าถ้าสมมติเราไปกลางวันนี่มันจะเงียบๆ แล้วมันจะฮ้อน คนจะบ่ค่อยออกมาเจ้า ฉะนั้นเราต้องไปนอนนู่นคืนนึง พอดีเรามีธุระ อันนั้นเป็นของลาวหมดเนาะ
สร้างใหม่
คึกคักมาก เป็นอีกเมืองหนึ่ง น่าเสียดายวันนี้บ่ได้ไปข้ามไปเตื้อเน้อ เจ้าเเด้อ
เดินทาง
แต่ฝั่งนี้มันของไทยนะ ฝั่งของลายพูด
โอ้มันสร้างบังเหนียวคำเลยเนาะ
อะ
เนี่ยสร้างบังเหนียวคำไว้
เออตรงนี้บัง น่าจะเป็นคอนโดเนาะตรงนี้เนาะ
อืม
เป็นที่อยู่อาศัย โอ้ อันนั้นโรงแรม ดอกงิ้วคำเมื่อก่อนมันเป็นไปฝั่งพุ่นก็มา
งิ้วคำ
ทำบัตร ตรงนี้เนาะลงซุกเนาะข้ามตรงนี้เนาะ จอดรถหาตีจอดรถจอดลังกันแถวๆเนี้ย กะข้ามไปวันนั้นเขาข้ามไปแต่ไหนก็70 บาท ไทย70ลาว100กะหรือว่าแต่ไหนก็ มันรวมแล้วมันประมาณ170 บาท180 บาทเนี่ยเนาะ มาถึงพันก็สามารถข้ามไปต่างประเทศได้เจ้า วันนี้เราบ่ไปแต่ต่างประเทศเราบ่มีเวลาไปเตื้อ
ไว้ประมาณนี้กันวัดเนี่ย มา
เดี๋ยวเราจะไปวัดพระธาตุดอยแสงแก้ว ฮ้อนฮ้อนคนก็เยอะอยู่นะลูก นี่คือดอสามเหลี่ยมทองคำ
จีนนั่นน่ะ
จีนมาจากพุ่นกะ มาจากไกอย่างก็ ต้นผึ้งก็ข้ามมาแอวไทย ไทยก็ข้ามไปแอวต้นผึ้งเจ้า อันนี้คือสามเหลี่ยมทองคำ วันนี้เราแค่ผ่านนะเจ้าวันนี้เราไม่แวะเจ้า แวะก็ยาว ไว้เราจะพา FC ทุกคนข้ามไปเที่ยวดูตอนกลางคืน เมืองแสงสี แต่ตอนนี้เราไป เที่ยววัดก่อน <laughs> แสงสีไว้ทีหลัง พอเลยมาต้องแผ่ก็เงียบแล้วนี่ต่างมันต้องเงียบเลย อันนี้มันเส้นทางไปแม่สายแล้วลุงเนาะ
นี่มัน
ตอนนี้มันสร้างแล้วนี่ น่าจะแม่น วัด
ตรงไหน มันเลี้ยวหรือยัง